สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ แต่ใบมันสวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆก็เลยเอามาฝากให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เราเพิ่งตัดนะคะ เราเพิ่งตัดเมื่อเช้าเองนะคะ เราเพิ่งตัดเมื่อเช้าที่หน้าบ้านนะคะ เห็นใบมันสวยงามมากๆ ดูความสวยนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งด่างขาว อีกฝั่งหนึ่งโอ้โห ลายสวยงามมากๆนะคะ นี่หลงใหลกับไม้ด่างมากๆนะคะ ชื่อดีชื่อเพราะด้วยชื่อไม้มงคลนะคะ เงินไหลมาด่างขาว
น้องร้องหาแล้วค่ะ
นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนี่
ครับ
นี่นะคะ สวยงามจริงๆ ดูใบนะคะ แล้วเราก็ชำไว้นะคะ เราชำไว้ นี่ ดูนะเพื่อนๆ เมื่อเช้าเราเห็นแล้วเราสะดุดตามาก เราก็ตัดมาชำ เห็นใบโหด่าง ด่างฮาร์ปเลยนะคะ นี่